มาแล้วครับ สิ้นสุดการรอคอยกับปลากดคังหางแดงครับผม นี่สวยแข็งแรงกันแบบนี้เลยครับ กดคังหางแดงนะครับผม จะอยู่ตระกูลปลาหนัง เป็นปลากินเนื้อนะครับ นี่ครับ ราคาดีและเนื้อดีมากครับ สำหรับกดคังหางแดง นี่เลี้ยงในบ่อดินได้กระชังได้นะครับ บ่อซีเมนต์ก็สามารถเลี้ยงได้ครับ กดคังหางแดงสวยๆแข็งแรงครับ สวยงามมาก วันนี้วันที่ 21 นะครับ กุมภานะครับผม วันนี้มีปลากดคังหางแดง แล้วก็ปลาสลิด ปลานิล ปลาตะเพียน และปลาบึกนะครับ ปลาบึกกับปลากดคังนี่เป็นปลาแม่น้ำนะครับ จะอยู่ตระกูลปลาหนังครับ สวยงามแข็งแรงมากเลย นี่อยู่ที่บอยพันปลานะครับ อยู่ในหมู่บ้านละเอาะ ตำบลเฉนียง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ครับ ท่านใดที่จะมาก็เข้าไปที่แมปและพิมพ์บอยพันปลา 0801720110 บอยพันปลาครับ กดคังหางแดงครับ หนวดจะขาวนะครับ ตัวจะออกดำๆ หนวดขาวนี่คือกดคังหางแดงครับ ปลาสลิดครับ สลิดเป็นปลากินพืชนะครับ นี่สามารถเลี้ยงรวมกับปลากินพืชอื่นๆได้ ตัวนี้ออกลูกและขยายพันธุ์ได้ไวมากนะครับ สำหรับปลาสลิดออกลูกได้เองเลย นี่ สวยงามครับ อยู่ตระกูลปลากินพืช ถ้าเราอยากให้โตเร็วโตไวก็ต้องเลี้ยงบ่อดินนะครับ โตเร็วที่สุด แต่บ่อพลาสติกกระชังบ่อปูนก็สามารถเลี้ยงได้ครับ สำหรับปลาสลิดใช้อาหารปลากินเนื้อนะครับ จะโตเร็วและโตดีนะครับ หรือว่าอาหารปลาดุกเบอร์ 1 ปลาดุกเม็ดเล็กนั่นแหละครับ จะโตเร็วนะครับ สำหรับปลาสลิดครับ สลิดสวยๆครับ วันนี้ 21 กุมภานะครับ 2568 พร้อมแล้วนะครับ เบอร์โทร 0801720110 ครับ ปลาสลิดสวยๆครับ อยู่ในหมู่บ้านละเอาะ ตำบลเฉนียง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ครับ ปลาสลิดสวยๆครับ สวยงามแข็งแรง กินอาหารเม็ดแล้วนะครับ อาหารสำเร็จหรือจะให้กินปลวกกินหนอนกินแมลง เปิดไฟล่อแมลงได้นะครับ ใกล้จะหน้าฝนแล้ว ช่วงนี้เป็นฤดูการเพาะและเลี้ยงปลาแล้วนะครับ ฤดูนี้เหมาะในการเลี้ยงปลานะครับ สวยมากครับ กดคังหางแดงตัวนี้ กดเหลือง ปลาชะโอน และปลาอื่นๆ เราจะมีช่วงเดือนเมษานะครับ นี่พวกนี้จะเป็นปลาแม่น้ำที่มีนะครับ ที่เราสามารถเพาะพันธุ์ได้นะครับ เป็นปลาเศรษฐกิจ กดคัง กดเหลือง ชะโอน ปลาบึกนะครับ นี่อื่นๆก็จะมีนะครับ ปลาหมอเดือนมีนานะครับ ดุกบิ๊กอุยเดือนมีนานะครับ สวยงามแข็งแรงมากครับ กดคัง เดี๋ยวจะพาไปดูปลาอื่นๆกันต่อครับ วันนี้มาดูกดคังสวยๆกันก่อนครับ นี่ กดคังหางแดงนะครับ อย่าเข้าใจว่าเป็นปลาดุกนะครับ นี่คือกดคังนะครับ เดี๋ยวโตขึ้นเขาเจ้าก็จะหางสีแดงนะครับ สวยงามมาก ปลากดครับ เนื้อดีราคาดีมากครับ ปลากดคังหางแดง กดคังหางแดงตลาดยังกว้างอยู่นะครับ มีความต้องการเยอะนะครับ มีความต้องการสูง ราคาดีมากนะครับผม เลี้ยงใหญ่ก็กิโลกรัมละ 300 400 ขึ้นอยู่กับขนาด และขึ้นอยู่กับพื้นที่นะครับ สำหรับกดคังหางแดงครับ นี่หนวดขาวๆแบบนี้ครับ โตขึ้นก็จะหางแดงครีบแดงนะครับ กดคังหางแดง กดเหลืองก็ต่างหากนะครับ จัดอยู่ตระกูลปลากินเนื้อครับ กดคังหางแดงสวยๆครับ